สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆในเพจจือปากทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังการถ่ายแบบโฆษณาหรือว่า advertisement หรือว่าถ่าย ad ตัวใหม่ของ Zhe Cosmetics ค่ะ <laughs>
จือปาก Channel
จริงๆ เรามาถ่ายเปิดหลังสุดเลยนะ คือตอนนี้คือง่วงแล้วก็ตาล้ามากเลย แต่ว่าเพื่อเป็นการเปิดคลิปที่สวยงามไงก็เลยต้องมานั่งเมาท์มอยกันนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยเรามีคอนเซปต์แบบหลายอย่างมากเลยคือหนึ่งพวกเราสี่คนนะคะ มีความฝันว่าเราอยากที่จะขึ้นบิลบอร์ดเว้ย แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเองไปขึ้นบิลบอร์ดที่ไหน ไม่รู้ แต่ขอถ่ายแบบไว้ก่อนละกันนะคะ ซึ่งคอนเซปต์ในวันนี้ก็จะเป็นแบบว่านางแบบแบบ luxury นะคะ แล้วก็มีความเป็นแบบฟูๆนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ เหมือนยังเหมือนแบบบิลบอร์ดไหมวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าเมื่อวานต้องเมาส์ก่อนเลยนะคะที่จริงเมื่อวานเนี่ยเป็นวันเกิดของพี่มิกเฉลิมศรีนะคะซึ่งเราก็ไปปาร์ตี้กันมาถึงบ้านประมาณตีสามตีสี่วันนี้นะคะเก้าโมงสิบโมงก็ต้องมาที่สตูดิโอแล้วนะคะซึ่งก็แต่งหน้าทำผมจากหน้าสดๆเลยนะคะกลายเป็นหน้าที่สวยแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำอีกหนึ่งเทคนิคที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ก็คือการดึงหน้านะคะ ด้วยผมของตนเองนั่นเองค่ะ เริ่มจากการมาจุกแบบนี้นะคะสองข้างค่ะทุกคน อันนี้ทำโดยพี่ต่อนะคะดิฉันไม่ได้ทำเองนะคะ เพราะว่าทำเองคือตุยค่ะ นี่ จะเริ่มแล้วค่ะ ซึ่งยังไม่อยู่นะคะ เพราะว่าหัวใหญ่
รู้ขอถ่าย
ถ้าผมยาวจะง่ายใช่ไหมแม่
อุ้ยแคร์วิงหางสวยมากเลยเนี่ย
ถักเปียแล้วก็ดึงมา
ไม่มีเดี๋ยวมาดันฉากเดียวอีก มันต้องเป็น
ได้อีกทีหนึ่งได้อีกทีหนึ่ง
มันต้องเป็นเทปยกเว้ยหล่อนควรมีนะดูดิ
เทปแบบแดรกอะ
อุ้ยเนี่ยสวยเลยอ่ะ
เนี่ยสวยเลย
เนี่ยสวยเลย
กิมฮวย
สวยเลย
จริง
ทำไงวะดีวะหรือว่าเจอกันเอเปกเลย
เอฟเฟกต์ไปเลย
Later.
มันยกเลยอะ พี่ต้นรถนะเกิดอะไรขึ้นคะแม่เกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้นะคะเกิดการปั้นกะโหลกเกิดขึ้นนะคะ
ไปกันหลกหลังเหรอ
โบท็อกหลังหัวฟิลเลอร์หลังหัว นี่เลยใส่เพจเลยจบซึ่งพี่จริงๆพี่ต่อเนี่ยเขาไม่ได้เรียนจบแฟชั่นนะเขาจบหมอกะโหลก จนกลายเป็นลุคนี้นะคะซึ่งแบบสวยงามมากเลยนะคะทีนี้นะคะพอแต่งหน้าเสร็จนะคะทุกคนเราก็จะมีการไปถ่ายที่เขาเรียกว่าถ่ายแบบ beauty shot คือถ่ายแบบใกล้ค่ะทุกคนซึ่งเราวางคอนเซ็ปต์กันว่าอยากให้มันดูเป็น surgery หรือว่าดูเป็นศัลยกรรมก็จะมีให้ทีมงานนะคะใส่ถุงมือนะคะเพื่อกับตัดจับหน้าเราเหมือนกับแบบคุณหมอกำลังจับหน้าเราไหนดูซิสวยหรือยังองศานี้สวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าซึ่งก็ออกมาได้ดีมากเลยค่ะทุกคนแต่เมาส์อย่างหนึ่งนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้ดิฉันเกือบโดนข่มขืนโดนข่มขืนโดนข่มขืน ต่อไปถ่ายยังไงนะครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะให้ผู้ชายมาจับตัวเรา จับตัวเราแบบนี้ ขยำขยำขยำเราก็ทำหน้าเสียวนิดเดียว
ทำหน้าเสียวหน้าเคลิ้มอะไรอย่างงี้เนาะแต่ละคนเนาะ
ไม่ ไม่แต่จะบอกว่าแต่จะบอกว่าผู้ชายเหมือนรังเกียจนะต้องใส่ถุงมือ
มันเป็นครีม surgery
อ๋อ เป็นธีมเป็นธีม surgery นะคะ
เอ อ
like surgery
like a surgery อุ้ยหล่อนมันจะโดนข่มขืนเลยอะ
เฮ้ยมันเสียว
ตรงนี้เลย
อย่าทำอย่าท
แตะแตะแตะมันเป็นผู้ชายแตะสิ ไหนบอกฉันจะโดนข่มขืนไง
หล่อนไม่โดนหรอ
ไม่โดนเลยเขาไม่สนใจหนูเลยพี่
ก็หล่อนไม่สวยอะ
ฉันไม่โดนเลย
เดี๋ยวรอเย็นนี้
เย็นนี้ก็จะโดนแล้วเหรอ
เออทาบัญชีก่อน
โอ๊ย อีดอกถ่ายจนเสร็จแล้วก็ไม่เห็นจะโดนข่มขืนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ไปนั่งเมาส์มอยกันว่าเอ๊ะยังไงดีคอนเซปต์อะไรต่อไงดีนะคะบรรยากาศการถ่ายนะครับก็ก็โอ้โหก็สนุกแหละแต่ว่าก็เหนื่อยไปหน่อยเพราะว่าตาช่วงบ่ายมันค่อนข้างจะล้าไปไงแบบอ๋อบางทีแบบรูปบางรูปมันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มาติดที่เราเองอะไรอย่างเงี้ยสายตาแล้วแบบบางทีมันก็ดูล้าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทุกคน
เอใครหน้าเหนื่อย
ำไอ้แค่ตาไม่พุ่งเลยง่วง
ง่วง
ง่วงตาตาพุ่งตาพุ่ง
หรอเหมือนตาตาซ้ายล้า เหมือนตาล่วงมาข้างอ่ะ เรายิ้มแบบ ว้าว ว้าว
โอ
ว้าว
้
ว้าวเกเดเกลมา
เดินมา one two
เติร์นะหนึ่งสอง
ตาพุ่งหน่อยแกตาพุ่งหน่อย เบิง
ดี
เบิง
ดี โอ้ยดี
เออ
เอ้ย
ไอ้
อยาก มันง่วงอะไรวะนอนยัง
ฉันฉันน่ะนอนพอฉันรู้สึกว่า ไอ้ลูกสีดำอ่ะ
ทำไม
มันข่มให้ฉันเหมือนที่ฉันยังที่เราทำตาโตที่สุดในชีวิตเลยตอนนี้ฉันทำอย่างนี้อยู่ อีกนิดเดียวฉันจะเป็นจีซาเบลแล้วคือท่านี้
ไม่ได้หล่อนทำท่าเนี้ย
นึกออกปะ ก็เข้าสู่ลุคที่สองนะคะซึ่งลุคนี้จะเป็นลุคที่มันค่อนข้างจะ glam มากขึ้นก็คือกลายเป็นลุคนี้เลยคือจะเป็นการใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างจะเต็มหน้าดูเลยค่ะทุกคนอันนี้เป็นแค่ครึ่งตัวบนนะคะถ้าคุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยคือจะเป็นแบบช่วงตัวล่างแบบยาวออกไปอีกนะคะซึ่งแต่ละคนก็จะมีคอนเซ็ปต์ที่มันแตกต่างกันคือเราวางเลยว่าเราอยากเป็นแบบเป็นเหมือนราชินีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าชุดต้องใหญ่เล่นต้องใหญ่เล่นต้องเวอร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ชุดนี้ออกมาแฝงความเป็นเรานิดนึงคือจะอาจจะต้องแบบมีความเป็นแบบน่ารักมีความแบบฟุ้งฟิ้งต้องแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะชุดนี้ถามว่าชอบไหมจริงๆชอบมากเลยนะเพราะว่าแบบเป็นชุดใหญ่ที่ยังมีเห็นองค์เห็นเอวอยู่อ่ะนึกออกป่ะเพราะว่าบางชุดที่เอแคร์เคยตัดมานะคะคือมันใหญ่มันก็แบบใหญ่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ชุดนี้เราชอบเราชอบมากๆเรารู้สึกว่ามันน่ารักแล้วก็มันดูเป็นเราดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้สุดเอแคร์นะคะอ๋อ นี่ มึงเต้นท่าบัลเล่ต์เด้เต้นท่าบัลเล่
นี่คุณผู้ชม ใหญ่มากข้างหลัง
แล้วก็หนังต้องเข้าใช่ไหม
ชุดมึงใหญ่มาก ค่าชุดสี่คนอ่ะ ก็คือแพงสุดที่ชุดเอแคร์
กูจะบอกว่าสีทองอ่ะที่มึงถ้ามึงใส่ไปงานวันเกิดนะยังสวยกว่าอีกมีสัดส่วน
แล้วมาส่วนไฮไลท์ของวันนี้นะคะทุกคนค่ะก็คือการถ่ายคลิปวิดีโอที่แบบว่าเป็นวิดีโอ slow motion อะไรอย่างเงี้ยข้อเด็ดที่อยากจะมาเมาส์เลยในวันนี้นะคะคือตัวกล้องอะค่ะแล้วก็ตัวเครนที่มันต้องคอยยกกล้องอะไรเงี้ยตัวนั้นราค่าเช่าแพงมากค่าเช่าประมาณ หมื่นห้าพัน หรือว่า สองหมื่นห้าพัน นี่แหละถามว่าทำไมต้องเช่านะคะจริงๆเราก็สามารถใช้กล้อง full frame แบบปกติแล้วก็ใช้ Ronin ถ่ายก็ได้นะคะ Ronin คืออุปกรณ์ที่กันสั่นนะคะใช้ในการเลื่อนกล้องขึ้นมาเพื่อให้กล้องมีความนิ่งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ใช้ตัวนั้นก็ได้แต่ว่าคุณภาพของภาพอะมันก็จะไม่ได้เท่ากับกล้องตัวนี้นั่นเองเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคตัดงบบางส่วนของยอดขายต่างๆมานะคะเพื่อเป็นการมาเช่ากล้องตัวนี้แล้วก็ถ่าย ad ในวันนี้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นชุดเต็มตัวของดิฉันนะคะ น่ารักสดใสมากเลยค่ะ ตอนนี้คือบรรยากาศคือเหนื่อยมากๆแล้วค่ะแต่แบบ ก็ต้องถ่ายค่ะเพราะว่าเหลือแค่งานสุดท้ายคือการถ่ายวิดีโอค่ะทุกคน นี่บรรยากาศนะคะพี่ตูนกำลังถ่ายอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ปังไม่ไหว
เอแคร์เป็นไงมั่ง
กับกล้องแบบนี้ใช่ไหม
นี่ ใช่แล้ว
คือทำไมดาราฮอลลีวูดเขาทำรอบเดียวแล้วมันผ่านวะ
ตื่นเต้นปะ
มึงมันไม่ได้ง่ายเว้ยแต่กูเห็นแบบในในในคลิปใน
เออ
TikTok หรือว่าใน YouTube ที่เขาเป็นคลิปไวรัลของดาราแบบงานออสการ์อะไรอย่างเงี้ยรอบเดียวเห็นมันผ่านทำไงวะ
อ่ะ ทำไมแต่เราหลายรอบ
เขาเก่งกันมากก็รู้ได้ว่าอ๋อพวกนั้นเขาเขาคือ professional จริงๆอ่ะทุกคน
เออ
ไม่ได้ง่ายเลยค่ะ วันนี้เหนื่อยมากๆเลยค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบ ad ตัวใหม่ของ Zhe Cosmetics ของเรานะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยค่ะอย่าลืมอุดหนุนนะคะแบรนด์เครื่องสำอางเล็กๆแบรนด์ไทยที่เต็มไปด้วยคุณภาพที่เราตั้งใจทำกันเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากอุดหนุนด้วยนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่เข้ามาดูมาใหม่นะก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะกระดิ่งมีก็กดไปด้วยนะเพื่อความปัง <laughs> วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
So fresh, so new. Freedom! It's all for you. All for you. Freedom! Keep your ear to the ground. Talking about the freedom! It's the best.
นะแม่นะ
สุดวันนี้ค่ะ
หน้ามันเป็นสีฟ้าเหรอ
ทำไมอ่ะ ไม่ฟ้าจอมันฟ้า
เหมือนกูทาตาฟ้าเลย
สีกลับมาแล้วมันสีมันกลับมาแล้วเมื่อกี้มันเพี้ยน
เอาไป
กลับมาแล้ว อ่า
อ๋อเออ
<laughs> มาแล้วแต่ดวง แล้วแต่ดวงกอง
แล้วกล้องกล้องนะเอ้แก อยากรีวิวกล้องเลยอ่ะอยากอ่านชื่อรุ่นกล้องให้ฟังเลยอีดอก